สวัสดีครับ พวกเรา AI Project
วันนี้พวกเรามา react รายการอะไรครับน้อง
วันนี้เรามา react รายการ AIBAO All Rounder EP 2 แล้วนะครับ วันนี้เราไป Escape Room ใช่ ผมจำไม่ลืม
เพราะอะไรเพราะอะไรลืมไม่ลืมเพราะอะไร
คือมันน่ากลัวมากครับ คือผมนึกว่าจะเป็นผีแบบเด็กน้อย
แล้วเป็นผีไง
มันเป็นผีแบบวิ่งมาต่อยผม
ไม่ผีไม่ได้วิ่งมาต่อย คุณอาจจะวิ่งไปต่อยผี
ได้เรื่องเล่ามาเขาบอกว่าคุณแบบนี้อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่างนี้เลยเหรอ
คือถ้าผมมีปืนผมยิงละ
ไม่พอหนักๆเขาพี่ผมอยากกลับบ้านแล้วพี่เอาจริง
เฮ้ยแต่กลุ่มเราเป็นไงพี่บีเอ็มกลุ่มเราเป็นไงบ้าง
ใช้ความคิดแป๊บเดียวได้
ไม่ใช้ความคิดอะไรได้ยินเสียง
พอๆกันเลย
ไปเราไปเลี้ยงกันเลยไป
ไป let's go
เอาเริ่มก่อนก็ไม่ใช่หุ่นนะครับบอกเรื่องตามได้ยิน
มาแค่นี้เลย ไม่คือตกใจ
กูโคตรเนินเลย เวลาเรามาอยู่ในสถานการณ์
เฮ้ยน่ากลัวจัดเลยห้องเนี้ย
เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวจังอะ
ผมไม่ชอบห้องนี้เลย
พี่โยชิ
ตัวอะไรวะแมลงสาบเหรอ
เนี่ยเล่นอย่างนี้ผมต่อยจริงเลย
เดี๋ยวไม่จะต่อย
ผมกลัว
พี่ผมอยากออกแล้ว
คือมาอย่างที่อ่ะ
กลัวจริงอ่ะ
กลัวดิจะร้องไห้แล้ว
ไอ้เบา
เอ๊
สวัสดีครับพวกเรา
AI Project วันนี้เรามาใน EP 2นั่นเองครับผม
มากับบ้านผีสิง
Oh my god Oh my god Oh my god
เสียงตามาจังวะ
กติกาดีกว่า
ฮะ
ทำไม BM เดือนแสงก็จะแบ่ง2ทีมซึ่งหัวหน้าทีมเนี่ยก็มาจาก EP ที่แล้ว
EP ที่แล้วหัวหน้ามาจากไหน
หัวหน้ามาจากคนที่เป็น spy EP ที่แล้ว
อ๋อ ตินเหรอ
คือจะได้เป็นหัวหน้าทีมทีมแล้วก็จะได้เลือกลูกทีม
ไม่ใช่ลูกทีมนะเราเลือกลูกทีมให้อีกฝั่ง
จะตินกับพี่ภูมิ
เขาเป็น spy เขาจะเลือกผมไปอยู่กับจัสตินก็ได้
อ๋อ
คือแบบไม่มีสิทธิ์เลือกตัวเองนะต้องเลือกให้คนอื่น
อ๋อเหรอ
อยากแกล้งก็แกล้งอยากทำดีก็ทำแล้วแต่เราเลย
แต่มันจะเหลือเศษคน
คนนั้นเป็นคนพิเศษ
พิเศษคือสามารถเลือกทีมที่เราจะอยู่ได้แล้วก็เลือกห้อง
ได้ด้วย
ให้ทั้งสองทีมได้เลย
แล้วห้องที่เราเล่นวันนี้มีอะไร
มีบ้านเด็กกำพร้าแล้วหนึ่ง
บ้านผีสิงอ่ะไปเลือกทีมกันดีกว่าไป
โอเคครับ ผมเริ่มก่อนนะ
โอเค
พี่ภูมิน่าจะต้อง ดีดีกันครับ
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรที่จะเลือกทำไม
เพราะว่าพี่คิดตันเขาตึงไงแล้วก็พี่
ตึงอะไรล่ะ ตัวเนี้ยภาระสุดเลยเนี่ย
ใช่
ตัว
เลือกผิดแล้วคนเลือกผิดแล้ว
คือคิดไปแล้วตีนี้โวยวายแน่นอน
แต่ผมพูดจริงนะ
แยกกันพูด
ถ้า EP เนี้ยผมไม่ได้พี่อิงกับพี่โชว์กับพี่ภูมินะ
วิ่งออกมาแล้ว
คือพี่อิงเขาไม่เลือกอยู่กับเราด้วยนะ
ใช่เขานิสัยไม่ดี
ไม่คือถ้าผมได้เข้าไปคนเดียวอ่ะ ผมแบบผูกคอตายเลยนะ
ปวดไปน้อง
มีต้องมาครบแบบเนี้ย
ตึงมากครับพี่ พี่จะเป็นไรพี่
แล้วตาคิดตั้งคือกลัวจัดจริงอ่ะ
พี่จะร้องไห้แล้วน้อง
หน้าคล้ายๆพี่ฟี
ทีมไหนครับ
ได้ยินไหม
แบบถ้ามองแบบแบบเลย
เราเลือกด่านนะบ้าน40
เมื่อกี้คือแอบเห็น45ถึง60นาที
แล้วความยากคืออะไร5 ดาวภาวนาให้ผมรอดกลับมาด้วยนะครับ
ผมว่าเราออกก่อน
เราออกก่อนเราออกก่อนเพราะว่าต้องหาคนไปโรงพยาบาล
ไม่เดี๋ยวเราก็วิ่งรุ่นแพงไอ้ตึ้ง
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในเนาะ
Yes โอเคเดี๋ยวเรามาทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับเราไปสี่คนใช่ป่ะ
ทำไมหน้าผมแบบนั้น
เออทำไมหน้ากูเหลืองขนาดนั้นวะ
3 2 1 go
เฮ้ยเอาเมงอยู่เฉยเอาเมงอยู่เฉยเดี๋ยวมันจะโดนหน้า
เลยนะกลัวปุ๊บพูดคำนี้ปั๊บเลยอ่ะ
ไปแล้วนะขอให้ไปติดตาม
คือผมพูดจริงนะผมกลัวตั้งแต่ปิดตาแล้ว
อันนี้น่ากลัวจริง อันนี้แบบตัวสั่นเลยอ่ะ ครับเป็นอะไร
พี่
กลัว
แค่ปิดตาผมก็กลัวแล้วพี่
ชี้มันเข้าชี้
เฮ้ยยังไม่ถึงไหนเลย
ผมว่าเราต้องปิดตา
กี่โมง วัดมา
ตกใจหมด
หลับตา
เฮ้ยเสียงตัวอะไรอ่ะ
ขาใครมาโดนไม่รู้ตอนนั้น
ทุกคน
พี่
โอ้ยพี่พี่ไทย
จุดเริ่มแรกของเกมนะครับ สังเกตบริเวณโถงทางเดินกล่องไฟนะครับผมที่ถูก
เคยดูคนอวดผีป่ะ
นี่ไงต้องหาเจอหาอะไรนี่มาสองนี่ไงสอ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 ง
เหมือน
ไม่ใช่นะ
รู้ป่ะห้องนี้ติดกัน
ทำไมห้องนี้มุ้งมิ้งจังอ่ะ
ทำไมด่านของพวกคุณมุ้งมิ้งจังอ่ะ
แต่ด่าผมมีแต่อะไรก็ไม่รู้
นี่ไง นี่เปล่านี่มันต้องไปเก็บ
นี่แหละอันนี้แหละ
โคตรมึนอะงงเลยอะ
กระดาษหนึ่งใบและก็กระจกหนึ่งบานนะครับ ลองใช้กระดาษแผ่น
อันนี้ถ่ายอะไรถ่ายคอ
โอเคไอ้อีกอะไรนี่อ่ะ8 3 5
หน้าเชียร์ก็จริงจังอ่ะเหมือนตึงอ่ะ
หน้าเหมือนลุง
จนเขาต้องแบบไปเถอะ
พี่เปิดประตูให้
เนี่ยพี่ดูตอนเปิดผมดิ
ถ้าเราต้องใช้ไฟฟ้าคงต้องตามหาชิ้นส่วนต่างๆ ที่นำไปซ่อน
สี่ห้องเลย
ต่อเข้ากัน
ไอ้ยิงไปดิยิงไปนะเพิ่ม พี่รู้ป่ะคือผมอะ
อ๋อ ยิงอย่าเพิ่งเอาห้องนี้มันเรียบร้อยก่อน
แล้วพี่ดูทางเดินแล้วผมดิโคตรน่ากลัว
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
อันนี้มันคือวงจรที่มันต้องหาอีกสองชิ้นมันต้องหา
อยู่แถวใต้โต๊ะของเธอ นี่ไงเจอแล้ว
อีกชิ้นนึงอีกชิ้นนึง
เจอแล้วเจอแล้วอีกอันนึงให้คนดูดูด้วย
ทำไมเขาเก่งกันจังอะ
ทำไมเขาเก่งจัง
ของเรา
ขอแรก
นั่งทะเลาะ
นั่งทะเลาะกันอะแบบไม่เอาอะไรแล้วจะเอาไงดีวะ
มันสนุกนะมันแบบ
อันนี้คือเรียกกำลังใจเหรอ
พี่มาช่วยนะครับ
ใจหมด
ไม่รู้จนแบบพี่เขาต้องมาช่วยอ่ะ
อ๋อแล้วเขาไม่วอบอกเหรอ
เขาวอบอกแต่เขาไม่รู้เหมือนกัน
ก็เลยเห็นนั่ง
จริง
อันนี้คือเขาให้ไปเลยเหรอ
ไม่ใช่เขาเปิดเฉยๆป่ะ
อาจจะช่วยเราเพิ่ม
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
กลัว พี่ไอห้องนี่แหละผมอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเกมอะ
แล้วกลัวจะไหน
โอ้โห กันโดนเข้าหลัง
พี่ดูห้องผมดิโคตรสยิวกิ้วอะ
เกลือ
สยิวกิ้วมันขนลุกอะแล้วพี่ดูหน้าต่างนี่นะ
พี่เข้ามาปิดประตู
พี่โชว์มาหน้ายิ้ม
ไม่
ตกใจอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ในกระจกอ่ะดูดิดูในกระจกดิบู
ดูเหมือนว่าเราจะได้ยันทั้งหมด4ใบแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องแบ่งเป็นทั้งหมด3กลุ่มให้เท่าๆกัน
ต้องมีคนหนึ่งไปคนเดียวไม่ต้องแบ่งกลุ่มพี่เรา
ไปด้วย
กันแล้วเราก็หาทีละจุดเลย
คือผมว่าไม่มาคนเดียวแน่นอน
พี่อย่าเล่นอย่างงี้ผมต่อยจริงนะพี่
ผมกลัว
ไม่ได้อยู่
เสื้อผ้าให้สนิทนะครับ
พี่เอ็มอะตอนแรกเกี่ยงกันใครจะเข้าจำได้ป่ะเถียงกันอยู่นั่นแหละ
เอาวอเฮ้ยวออยู่กับพี่คนนึงใช่ปะ แล้วก็ไฟถ้าไม่มีอยู่ไม่ได้เลยด้วยต้องปิดให้สนิทเลยใช่ปะใช่มาปิดให้พี่หน่อยดิทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในตู้ กระดาษชุดนี้อยู่นะครับพร้อมรูกับ ปุ่มอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้
อย่าลืมใช้วอสื่อสารนะครับผม
ได้ อันแรกไปทางขวา
อันนี้ไม่รู้แล้วเดาเอา
อันที่สองขึ้นข้างบน
อ๋อนี่คือมั่วเหรอตอนนั้น
ไม่พี่ก็ดูตามมันเลยแล้วเขาแบบเฮ้ยโง่จริงๆอ่ะ
ไปฉายออกไปดิ
ไม่มันงง
เข้าไปดิ เข้าไป
มีเสียงใครขำอ่ะ
ข้ามไปข้ามไปข้ามไปเร็วๆ
ไม่มีไฟอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยเดินนี้แหละดูดิ
สำหรับภารกิจนี้นะครับเราจะทำการ
พี่เอ็มโคตรเจ็บตัว
ฮัลโหลครับพี่ไปด้วยกันไม่ได้เหรอกูไม่ได้กูไป
ผมไปกับพี่โบเหรอ
พี่คนเมื่อกี้ครับถ้าพี่ออกมาอีกทีผมพูดจริงนะผมกลัวจริงครับฉี่ผมจะแตกพี่ฉี่ผมจะลาดแล้วตอนเนี้ย
ไปกันไป
เนี่ย
ใจเย็นวาง
ไม่รู้พี่อย่าไปจับเลย
เราแหวงไปหมด
เฮ้ยกันเดี๋ยวพี่วางเองอย่านะอย่านะ
เนี่ยโคตรขนลุกอ่ะ พี่โชว์กล้าได้ไงก็ไม่รู้
อะไรอ่ะเดี๋ยว
ไม่ผีเหรอไม่ มันเป็นห้องไง
แล้วผมรู้นี่จริงๆผมลาแล้วเนี่ย
เอาดีการ์ดหล่นการ์ดหล่นจริงที่เราต้องวางตรงนี้นะ แต่ว่าผมทำการ์ดหล่นปิดประตูนะทุกคนเวลาเรามาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะเราต้องระวังหลังไว้ซึ่งถ้าเราอยู่ในห้องแบบนี้เราต้องปิดประตูนะครับ
นี่
โคตรรายการคนอดผีอะ
ไอ้นี่เป็นไร
รอบข้างมืดไปหมดเลยฉันไม่รู้ว่า ฉันอยู่ที่ไหนรอบๆตัวมีแค่ สีดำ
ไม่สื่อมาดี
เด็กอ่ะครั้งนี้ดูเหมือนว่า
มีนี่มีหนึ่งสีอยู่ในห้อง
อ่านแล้วก็มองระแวงไปด้วย
ใต้เตียงของห้องพัก หนูเจ็บมือมาก มันต้องมีคนไปฝั่งนู้นอ่ะ
จะตินไป
จะมาที่ไหนก็ไม่รู้ เรื่องว่าอะไร
พี่ขอยืมกล่องหน่อยนะครับ นี่ไงช่วย บัว แอบ
ช่วยด้วย
แล้วดูนะดูแปลความหมายนะดูแปลความหมายนะ
เฮ้ยตัวอะไรน่ากลัวจัดอ่ะ
ผมเจอผมน่ากลัว
เหมือนแมลงสาบ
เลยน่ากลัว
ไม่พี่ผม
ไม่ใจเย็น
ผมไม่ไหวแล้ว
แค่ดูเมื่อกี้แล้วพี่ตั้มต้องไปกับต้องอยู่แบบเพราะน้องมันไม่ไหว
น้องไม่ไหว
ผมไม่ไหวจริง ผมไม่กล้าอะไรอ่ะ
พูดถือครองความจริงและคำโกหกอย่างเงียบงัน
ตอนนี้มันมีกล่องอยู่กล่องหนึ่งเว้ยในเนี้ย
เมื่อกี้มันพูดถึงกล่องใช่ไหมมึงเปิดกล่องได้ป่ะ
ไม่ได้มันมีรหัส
มีรหัสเหรอ รูปเหรอ
อ๋อ 3 3 8 4
กลุ่มนี้ดูได้สาระกว่าเราเยอะเลย
ได้แล้ว
เฮ้ยได้
นิดเดียว
ที่ดูผมยืนปิดประตูไว้อะ
ที่นี่จะมีตุ๊กตาเด็กอยู่หนึ่งตัว ถ้าเราอยากออกจากที่นี่ดูเหมือนว่าต้องทำพิธีกรรม
หยิบออกมา ผมถือวอล
โคตรน่ากลัว
คือเราต้องไปหาตุ๊กตาเด็ก
พี่ดูหน้าผมดิ หน้าซีดจัดเหมือนเรา
หน้าคือไม่เอาอะไรแล้วเอาจบไปแล้ว
แม่อันนี้ไม่โคตรน่ากลัว
วิ่งมาเลยเหรอ
เออ พี่ผมยืนเฉย
หืม
โอ้โหของพี่น่ากลัว
ต้องทำแบบนี้เลยเหรอ อะไรวะ
จาบูสกระบอย
ๆ
ประตูถูกปลดล็อกก่อนแล้วนะครับ สามารถเปิดประตูแล้วออกมาได้เลยครับ
กูจะบ้าตาย
เขาเสร็จเร็วมากอะ
เรายังทำอะไรอยู่อะตอนนั้นอะ
ยังไม่รู้อะ
ยังกำลังกรีดอยู่
ยังแอบยังต่อยกับผีอยู่นู้นน่ะ
แต่เอาจริงก็กลัว
ผมกลัว
ตั้นกลัวมาก
แต่สนุกดีว่ะ
เราเป็นผู้ชนะ
เยี่ยมแมน
เยี่ยม
เยี่ยมเลย
เฮ้ยฟัง
กล่องนะครับ มันมีอักษรอยู่กี่ตัวครับ 4 1 2 3 4 4 5 4ยาได้แล้ว
สีสบายไหมเนี่ย
สบายเลย กลุ่มนี้ดูลูกลี้ลุกลนมาก
ได้แล้วเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงแป๊บนึง
เสียงอะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราได้เคลียร์ภารกิจในที่แห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เราทั้งหมดในสถานที่
เรางงแบบชนะหรืองงอ่ะจบแล้วเหรอ
เป็นโนแล้ว
เขาอาจจะตัดจบได้
เออนั่นดิ
สามารถออกมาได้เลยนะครับ
อ๋อเนี่ยนะ
success แล้วไง
Success สำเร็จแล้ว
ทางเดิมเข้าทางเดิม
ทางเดิมทางเดิม
ว่าต้องมีอะไร
ต้องมีอะไรแน่ๆ
กับก็ระแวง
ตอนนี้จบแล้วนะครับ
ไม่ได้ครับผมเกินอ่ะผีกลัวผมไม่กลัวผีอ่ะ
เฮ้ย
เป็นไงภารกิจของเราไม่ได้แย่เนาะ
ไม่ได้แย่แต่นาน
แต่นานมากนะกว่าจะขายแต่อย่างได้
จะสนุกมากเลย
เราไม่รู้ว่าทีมเราไม่ค่อยมีสมองเลยนะ
เจ๊งลัง
เมื่อกี้กลุ่มพวกเราก็ออกมาก่อนเนาะได้ยินเสียงกินตลอดเลยเมื่อกี้
แต่เราได้เราก็ได้
เอาจริงนะกลุ่มพวกผมออกมาได้เร็วกว่านี้แน่นอน แต่ว่าโดนกลุ่มพวกคุณอ่ะเสียงแบบ
ใช่คือมันทำให้แบบพวกเราเสียสมาธิ
แต่เอาจริงนะไม่ได้ยินอะไรที่อีพูดเลยอะตอนนั้นได้ยินแต่เสียงกรี๊ดฝั่ง
จริง
อีตั้นคือแหบสุดแล้ว
ที่นั่นลืมเอาเสียงกลับมาน่าจะยังอยู่ในห้องแปลแบบ
วิ่งหนีผีพี่ภูมิ
เสียง
เสียงนิสัย
แต่สีรหัสแค่เริ่มแรกนะอยู่มาเกือบ20 นาทีไม่ได้นาที
นั่นแหละไข
จนแบบพอถามพี่เขาแล้วอะไรก็แล้ว
เฮ้ยเราก็มีด่านนั้นเหมือนเราก็มีด่านเราติดเหมือนกัน
แต่เราติดทุกด่านเลยอ่ะ
เออใช่จริง
จริงทำเวลาไปที่ประมาณ38 นาที
โอ้โหเรากี่ชั่วโมง
38 นาทีเหรอ
เป็นสารแสดง
โอ้ยนิดเดียว
เก่งอยู่ก็เก่งตรงแรกตรงแรก
เก่งคู่เก่งคู่ช่วยเลือกกันหน่อยว่าใครเป็นที่หนึ่งของ
แต่ละกลุ่ม
ใช่
พี่บีเอ็มครับ โอ้โหเขาแบบทุกภารกิจเลย
พี่เก่งไง
เข้าไปในห้องคนเดียว
นี่ขนาดพี่นะที่ใช้เองทุกอย่างนะใช้ทุกอย่างนะพี่เก่งมาก
เอ็มบอกถ้าไม่เดินก็ไม่มีใครเดิน
ไม่มีใครเดินเลยนะต้องเลยต้องเดินนะจริงๆไม่ผี
บอกไม่กลัว
นี่ล่าสุดได้แผลมาด้วย
ไปโดนอะไรมา
ทุกเทปจริง
ได้ทุก EP นะครับทุกคนเขาบังไว้ไง
ผีมา
แต่ว่าผีมาเดียวจิตเข้ามุมกันหมดเลยแล้ววิ่งเข้าไป
เนี่ยแม่งวิ่งเข้าเลยอ่ะวิ่งไปมองไม่เห็นเนี่ย
พี่โชว์อะวิ่งไล่ผีโคตรโหด
ไม่ อันนี้คือความกล้าแต่เขา
จริงๆเราก็ช่วยกันทุกคน
ได้จริงๆเราช่วยกันทุกคนใช่ไหมพี่ตั้นเราช่วยกันทุกคนเนาะ
ไม่ได้ช่วยอะไร
เนี่ย
พักใหม่ทีคือนั่งหลบมุมยืนอยู่มุมห้องใช่
เห็นปะเห็นปะว่าคีตันกลัวขนาดไหน
ไอ้ที่ผมให้ตั้ง3 คนละ
อีกแล้วอีกแล้วไม่ได้เมื่อไหร่แล้ว
ได้อยู่ในกลุ่มเราจะพูดคำว่า
เราไม่กลัว
แค่จิ๊บจิ๊บเราไม่กลัวมันก็แค่จิ๊บ
ที่เขาท่องตลอด
ได้ยินเบอร์ว่าข้ามห้องมาเลย
อ่ะส่วนทีมเราผมว่าเราช่วยกันทุกคน ถ้าเราขาดไปคนนึงก็คือ
ใช่คือผมไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เพราะว่า
ช่วย
ยอมรับตรงๆ
ช่วยกรีด
มันจะไปอยู่ในห้องคนเดียว
ช่วยกรีดไล่ผี
ไม่ได้แล้วหมดแรงมาก
เสียงกูไม่มีอ่ะ
ช่วยกันหาเลขให้ผมไง
ก็คือถ้าขากันไปคนนึงไปก็ไม่ได้ออกมา
ใช่ผมก็จะติดอยู่ในห้องนั้นคนเดียวแล้วห้องนั้น
ขำจนแบบปวดแก้ม
งั้นรางวัลนี้เราก็มอบให้กับทุกคนในทีมเรา
แล้วพวกคุณคิดว่าใครเก่งที่สุดใน EP นี้ครับผมพูดไปใน
คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์เดี๋ยวผมไปอ่านดู
เราต้องขอบคุณสถานที่
ขอบคุณสถานที่ก่อนเลย
ก็วันนี้ขอบคุณสถานที่ X-Space Super Escape Room นะครับ ที่ MBK ชั้น 7 ครับผม
โยกโยก
ชั้น 7
มากันได้นะครับทุกคน
เสื้อผ้าสวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยแน่นอน
มาในเกมน้ำเสิร์ฟนะครับจากแบรนด์อะไรครับพี่เอง
แจ้งพวกเรามาใส่ในวันนี้ ก็ EP นี้จบแล้วนะครับสำหรับ EP 2 AIBAO All Rounder ถ้าทุกคนอยากให้เราไปทำอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะไปทำให้ทุกคนดูนะ
อย่าลืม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 อะไรกด subscribe ได้ทาง YouTube Idol Factory Official นะครับ 2 ทุ่มตรงทุกวันศุกร์ครับผม
พบกับเราได้เลย
ไม่ไหวแล้วตอนนั้นเสียงไม่มีหน้าก็ซีไปหมดแล้ว
พี่เห็นหน้าพี่กินได้ไหมพี่กินได้หมดเลย
เป็นไงบ้างพี่
ว้าว Amazing
ความรู้สึกวันนั้นที่ผมไปเล่นนะครับ ก็คือ
คิดได้จะมีความรู้สึกเดียวนะ
กลัวครับแต่คือ
เสียงมันแล้วกลับมาเลยเหรอ
โอ้โหยัง
ไม่เป็นอีกเหรอยังไม่หายเหรอ
ยังไม่หาย แล้วทีนี้ใช่ไหมผมนึกว่าเป็นผี ผมนึกว่าบ้านผีสิงอ่ะแบบเดินเข้าไปแล้วก็ผ่านแล้วก็ออกใช่ไหมแบบแค่มีผีอยู่ข้างๆอ่ะอันนี้แบบมันเป็นแบบเหมือนแบบไขปริศนาแล้วคือแบบมันต้องแบบเข้าไปในกับดักที่เขาวางไว้อ่ะแล้วมันน่ากลัวมากผมก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยครับยืนปิดประตูอย่างเดียว
คนอื่นไม่ได้ไง
เกิด
เอาคุณก่อนเลยอ่ะ
ผมเหรอผม
ฝั่งคุณบ้างฝั่งทีมคุณบ้าง
ฝั่งผมว่าเหมือนเราเสียเวลากับอะไรหลายๆอย่างนานมากไม่ว่าจะทะเลาะกันหรือคำตอบที่เราหาไม่เจอสักทีอ่ะคือผมก็ว่ามันเขาไม่ได้ทำยากนะแต่เราทำไม่ได้เองอ่ะ
จนพี่เขาต้องเดินมา
ใช่พี่เขาเดินเห็นบ้านที่เรานั่งกัน3 คนอ่ะ
เรายังตกใจพี่เขาอยู่เลย
เมื่อกี้เห็นกล้องมาก็ตกใจ
แต่ละคนโคตรขี้ระแวงอ่ะพี่บีเอ็มแบบผมจะตินไปที่น้องเหรอ
นำไงแต่ว่าถ้ามีอะไรก็น้องจะติน
ตินไปตินไปเลยจะติน
น้ำเลยจะเต้นไปไขอันนี้ให้หน่อย
เพราะว่าอะไรผีจะไม่กลัวฝรั่ง
ใช่
อ๋อเลยมีฝรั่งเอาไว้
เออ
แต่ฝรั่งกลัวผีนะ
เดี๋ยวคนละเซิร์ฟเลยเหรอผีฝรั่งกับผีไทย
พี่โชว์ว่าไง
พี่เหรอ วันนั้นสิ่งที่พี่ทำนะคือ calm down คีตันพี่ต้องยื้อคีตันไว้คีตันใจเย็นเนาะอยู่ก่อนอยู่ด้วยกันก่อนเดี๋ยวมึงไปคีตันจะออกให้ได้เลยอย่างเดียว
คือผมจะออกเลย
ไม่ในทีมผมมันคุณเหมือนเป็นหมอผีนะ คือจังหวะที่ผีมาเดียวคุณเข้าไปแบบอย่าเข้ามา
ไม่ตอนแรกผมกลัวตอนแรกผมกลัวแต่พออยู่ไปนานมันชิน
มันชิน
ไม่แต่ผมจำได้มันมีช็อตหนึ่งอะที่พี่ภูมิอะหนีตรงไอ้ลานกว้างเดินถีบอะ
เออคือแบบใครไม่รู้
มันไม่มีตัดในคลิปอะ
เรื่องใครถีบอ่ะ
ไม่รู้
ยังหาคำตอบไม่ได้ตอนนี้
คือเราวิ่งกันมาใช่ไหมวิ่งหนีผีแล้วพี่ภูมิอะเข้ามาในห้องแล้วบอกว่าเอ้ยน้องพี่โดนถีบจริงถีบพี่เหรอวะ แต่ไม่ใช่ผมนะเพราะผมแบบวิ่งเข้าคนแรกอะ
พี่ว่าเองแต่เองสติหลุดไงตอนนั้นอะ
ไม่ใช่ผม ไม่คือผมอะวิ่งหน้าสุดคือเห็นหน้าปุ๊บผมวิ่งเลย ยังไม่ต้องคิดอะไรเลย ก็ฝากรายการนี้ด้วยครับ AIBAO All Rounder ของพวกเรานะครับ เดี๋ยวก็จะมี EP เรื่อยๆเนาะ
นี่ผ่านไปแค่2 EP เอง
จริงนี่คือ EP แรก EP 2 ก็หนุกแล้วเนาะแบบมีทั้งสองแบบเลยแบบทั้งสนุกอันที่ 2 ก็น่ากลัวเหลือเกิน
จะมีหลายหลายเขาเรียกว่าหลายรูปแบบ
ใช่คือมันมีความสามารถหลายแบบไง ก็เดี๋ยวเราก็จะวัดไปเรื่อยๆครับผม
แต่รู้แล้วนะ skill นี้คือใครกลัวที่สุดในทีมนะ
ก็คือผมกลัวผีที่สุดในค่ายนี้ครับ ใช่ครับ แล้วก็
ฝากติดตามรายการพวกเราด้วยนะครับ AIBAO All Rounder วันศุกร์เวลา2 ทุ่มนะครับที่ช่องทาง
idol factory Official นะครับผมใน YouTube ทุกวันศุกร์2 ทุ่ม
ใช่
อย่าลืมอะไรอย่าลืมอะไร กดอะไร
กดไลค์
ไลค์
ไลค์
Subscribe ด้วย
แล้วก็
วันนี้เราใส่เสื้อผ้าแบบเป็นไง
ที่ตีไปตีไป
ลายดอกลายดอก
ลายดอกดอกนี้ต้องเป็นดอกแล้วครับ
ดอกยันฟ้า ดอกยันฟ้า
คิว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 
ดอกยันฟ้า ก็คือวันนี้ต้องขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆลายดอกแบบนี้สวยที่สุดใน summer นี้แหละ
ดอกอะไรครับ
ยันเปล่าแล้วนะทุกคน
โอเค
ก็สำหรับใครที่หาเสื้อ summer เท่ๆเนี่ยก็ลองไปดูกันได้นะที่ยัสปา
ใช่
ซึ่งเทปนี้ก็จะ on ในวันสงกรานต์นะครับผมก็วันสงกรานต์นี้ก็ อยากฝากอวยพรทุกคนนะครับผมให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับใครเดินทางกลับบ้านก็ขอเดินทางปลอดภัยครับผมขอให้สนุกกับวันสงกรานต์นะครับผม ดูแลตัวเองด้วยครับ ใช้ชีวิตอย่างระวังระวังนะครับผม ขอบคุณมากครับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่ปีหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายปิ้ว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 
กล้องเลยกล้องเลย
ปิ้ว